ชมคะ่ะสภาพอากาศที่ร้อนอย่างหนักนะคะโดยเฉพาะเดือนเมษายนนี้นะคะอากาศร้อนกันสุดๆแบบนี้เนี่ยส่งผลให้เกิดความต้องการใช้กระแสไฟฟ้าสูงสุดหรือว่าพีคนะคะทะลุพีคแล้วพีคอีกนะคะ4ครั้งไปแล้วนะคะและครั้งล่าสุดนี้เนี่ยวันที่20เมษายนที่ผ่านมาเวลา14.56นาฬิกานาทีพีคทะลุค,ค่ะคือความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยไปถึง33,000 385เมกะวัตต์ค่ะและนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่สภาพอากาศร้อนๆแบบนี้ทำให้บินข่าไฟที่ทุกๆบ้านได้รับเนี่ยแหละคะ่ะราคาพุ่งกระจูดนะคะทั้งทั้งท,งที่อัตราข้าไฟเดือนมกราถึงเมษายนนั้นยังเป็นอัตราเดิมก็คือหน่วยละ4บาท72สสตางค์ค่ะ เสียงดังๆนะคะจากคนทั้งประเทศเรียกร้องให้ลดค่าไฟฟ้านะคะและล่าสุดนี้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานรบบอรกกพเนี่ยมีมติลดค่าไฟเดือนพฤษภาถึงสิงหาคมนะคะลงเหลือหน่วยละ4บาท70สตางค์นะคะซึ่งเป็นราคาเดียวกันทั้งภาค ครัวเรือนแล้วก็ที่ไม่ใช่ครัวเรือนมาพูดคุยกับทางเลขาธิการคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานคุณคมกริตันตราวณนนิ้สวัสดีค่ะสวัสดีครับเลขาธิการคมกริตค่ะข้าวไฟภาคอุตสาหกรรมที่เคยหน่วยละ5บาท3าสามสตางค์พฤษภาเนี้ก็จะลงเหลือ4บาทเจด้วยใช่ไหมคะใช่ครับอุตสาหกรรมเนี่ยลดลงถึง63สตางค์<ม>บ้านอยู่อาศัยเนี่ยจาก4.72เหลือ4.70แล้วทำไมจู่จู่ะพฤษภา ถึงสิงหาพอมีเสียงเรียกร้องหนักๆบอกกกพอถึงลงราคาให้ได้ราคาทางกอกพอเนี่ยได้นําเสนอมาที่กกพอเนื่องจากเราเห็นว่า,าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนคนใช้ไฟเยอะ,อะเพื่อบรรเทาผลกระทบของประชาชนทางกกพอก็ยินดีที่จะยืดหนี้กกพอ,ออกไปก็คือขอรับในส่วนที่ตัวเองจะได้รับในการคืนหนี้เนี่ยลดลง7สตางค์ก็ทําให้4.77กลายเป็น4.70ทําไมต้องไปใช้มีดกกพอ,พอ ปัญหาของเรื่องไฟฟ้าเนี่ยมันมาจากเรื่องแก๊สเป็นหลักประเทศไทยแล้วอ่ะสัมปทานแก๊สในแหลง่งเอราวันเนี่ยเปลี่ยนผ่านในช่วงเดือนมีนาปี65ะนะครับเปลี่ยนผ่านจากลายหนึ่งมาเป็นอีกลายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นลายเดิมเนี่ยเขารู้ว่าเขาไม่ได้รับสัมปทานเขาก็เลยไม่ขุดเจาะเพิ่มเติมเพราะนั้นปริมาณแก๊สเนี่ยก็เริ่มลดลงตั้งแต่ปีปลายปี64จาก800เนี่ยลงเหลือประมาณ200ในปี65คาดว่าจะได้ประมาณ4 0่นะในปี66 กร,รกฎาคมนี้เนี่ยน่าจะเห็นกานา๊าซอ่าวไทยได้ประมาณ400ล้านลูกบาทฟตุตต่อวันครับก็จะมาเป็นเชื้อผลในการผลิตไสไฟฟ้า,าใช่ครับแล้วมาเกี่ยวอะไรกันนี่พอพอปลายปี64เนี่ยพอแก๊สมันน้อยลงมาปุ๊บเนี่ยเราต้องน NG, อํา LNG เข้ามาเสริมแทนแก๊สที่หายลงไปนําเข้าก๊สซธรรมชาติหรือว่า LNG จากต่างประเทศเข้ามาแล้วก็พอดีช่วงนั้นเนี่ย เ,เกิดช่วงสงครามรัสเซียยูเครนก็เลยทำให้การธรรมชาติเหลวหรือ LNG เนี่ยราคาขึ้นสูงทําให้เกิดมีผลาค่อนข้างเยอะถามว่าทำไมไปเกี่ยวกับพออีกใช่ไหมครับก็คือว่าพอราคามันขึ้นปุ๊บเนี่ยท้งหน่วยงานที่ดูแลเรื่องแก๊สคือทางปตทเขาก็ไปซื้อแก๊สมาตามราคาจริงกพอก็ต้องจ่ายเงินซื้อแก๊สในราคาจริง กฟผต้องซื้อแก๊สจากปตทเพื่อที่นําไปเป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าใช่ใช่ครับในราคาตามจริงแต่ว่า FT ีเนี่ยถูกบีบไม่ให้สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทําให้รายได้เนี่ยน้อยกว่ารายจ่ายคือเอาง่ายๆว่ากฟผเนี่ยไปซื้อเชื้อเพลิงแพงมาแต่ว่าไม่สามารถขึ้นค่าไฟได้ในช่วงเวลาปีที่แล้วใช่ครับก็เลยทําให้ต้องเป็นภาระหนี้อยู่ตรงนั้นใช่ครัหนี้ตัวนี้ใครต้องจ่าย อันนี้ในส่วนนี้ก็คือในส่วนที่ผู้ใช้ไฟทุกคนต้องมีภาะระรับร่วมกันสะสมมาเรื่อยๆเท่าไหร่ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ1นึ่งแสนสามหมื่นล้านหนึ่งแสนสามหมื่นล้านบาทใช่ครับต้องบอกอีกนิดนึงนะครว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในขาขึ้นถ้าภาระนี่เรามีอยู่เยอะและนานเนี่ยคือต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้นใช่ใช่ครับ <iten> ใช่ครับแสดงว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องเก็บเงินคืนไปใช้หนี้กฟผใช่ครับ เละขาธทการคมกริดคะแล้วงวด3เนี่ยก็คือเดือนกันยาถึงธันวาคม FT อ่ะมีโอกาสจะลงไหมมีความเป็นไปได้ครับเพราะว่างวดสุดท้ายเนี่ยกันยาถึงธันวาเนี่ยเป็นงวดที่แก๊สในอ่าวไทยเริ่มเข้ามาตามที่พยากรเอาไว้<อ>นะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยอันนั้นหมายความว่าปริมาณ LNG หรือแก๊สธรรมชาติเหลวที่เราซื้อเข้ามาเนี่ย,ยก็น้อยลง,ลงก็น,น้อลงพราะน้อยลงปุ๊บเนี่ยของถูกเข้ามาแทนของแพง ในของแพงอะราคาจะเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะดีกว่าในงวดก่อนหน้านั้นครับค่ะแสดงว่าตัวแปรที่ทําให้ค่าไฟประเทศไทยต่ําลงได้เนี่ยตัวแปรที่สําคัญก็คือกา๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยถ้าเข้ามาได้ไวนะคะก็จะทําให้ต้นทุนเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นถูกลงนั่นเองครับใช่ครับคือคือของถูกมากขึ้น ของแพงเข้ามาเสริมเนี่ยมันก็อยู่กับสถานการณ์ต่างๆนะช่วงปลายปีเนี่ยของแพงเนี่ยอาจจะแพงขึ้นแต่ว่าไม่น่าจะแพงกว่าปีที่แล้วอย่างก๊าซธรรมชาติหรือว่ NG, นะา LNG ณขณะนี้ก็อยู่แถวๆ12ดอลลาร์ต่อล้าน B t ทีม,มันก็เป็นช่วงเวลาที่ช่วยลดต้นทุนเชื้อเพลิงครับใช่ครับลดต้นทุนครแต่ว่าในช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวของในยุโรปนะช่วงนั้นเนี่ยจะมีการแย่งกันซื้อ LNG เยอะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไปสูงที่มันมีสองปัจจัยก็คืออัตราแลกเปลี่ยนมันอยู่่ในททางีลบ เงนะินบาทอ่อนลงเงินบาทอ่อนลงแล้วทให้เราต้องจง่ายเงินมากขึ้นแล้วก็เรื่องน้ามันดิบดูใบเพิ่มขึ้นก็มีผลที่ทําให้ราคาแกา๊สเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะปัจจัยต่างๆไปนเนี้ยเราก็คงมาดูว่าค่าจริงเป็นยังไงแล้วก็ไปบวกลบในรอบถัดๆไปครับเลยาธิที่การคะสุดท้ายแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ถามเป็นคําถามเดียวกันว่าจะทําอย่างไรให้บ้านชานยังค่าไฟถูกลงในส่วนบ้านเนี่ยผมอยากแนะนำนะฮะว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเราใช้ไฟปกติในช่วงหน้าร้อนเนี่ย ก็มีโอกาสที่หน่วยไฟเนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้ inate, เพราะเครื่องทําความเย็นเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยมาทำงาน,านาหนักขึ้นหน่วยไฟมากขึ้นต้องกลับมาดูบินว่าหน่วยใช้ไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นไหม <_ d ream> ถ้าหน่วยใช้ไฟเพิ่มขึ้นเนี่ยค่าไฟก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว <_ d ream> ถ้าใครมีปัญหาเรื่องว่าหน่วยไฟยังเท่าเดิมแต่ค่าไฟแพงมากผิดปกติอันนั้นก็สามารถติดต่อนะฮะการไฟฟ้าฝ่ายจําหน่นายทั้งสองการ <_ d ream> รวมทั้งสำนักงานกกพไม่ว่าจะประจำเขตหรือส่วนกลางให้ตรวจสอบรายละเอียดของบินค่าไฟได้ครับ อยากใช้แอร์อยู่แต่ทํายังไงให้ถูกลงได้ล่ะคะตามที่การไฟฟ้าฝ่ายจะหน่ายได้แนะนําไปแล้วนะครับก็คือว่าขึ้นอุณหภูมินิดหน่อยอนะแล้วก็เปิดพัดลม ที่บ้านก็ทําช่วยประหยัดไฟได้ามากยิ่งขึ้นก็อาจจะคงต้องมองว่ามีอะไรอย่างอื่นไหมที่จะสามารถประหยัดพลังงานได้ไน่ยก็ต้องเร่งประหยัดพลังงาน<ช>เพื่อไม่ให้เกิดค่าไฟที่แพงขึ้นท่านผู้ชมคะเราได้ฟังกันชัดๆแล้วนะคะว่าทําไมค่าไฟถึงลงได้บ้างนะคะแม้ว่าจะลงได้ไม่มากนะคะแต่ทั้งหมดนั้นก็คือขึ้นอยู่กับว่าเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นจะมีมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง,เองก็คือก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่รออยู่ทุกวันนี้นะคะคควันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะจุงนากลับมาค่ะ